เฮ้ยโยสวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะ หมางงเล่นไปเรื่อยกับ อี พี ที่สิบเอ็ด แม่ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วยนะที่ห่างนะห่างหายห่างหน้าหายทุยไม่ใช่ห่างหายไปนานนะครับอ่ะก็พอดีติดงานเนาะอืมงานด่วนมากเลยนะครับอ่าได้ออกต่างจังหวัดด้วยนะมาตอนนี้กลับมาทำแล้วนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดอ่าส่วน อี พี ถัดไปจะเป็น อี พี Special นะที่ Server เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีตีเมืองด้วยนะ <laughs> เมื่อวานก็อ่าแอบอู้งานนะเข้าไปช่วยตีเมืองมานะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู อี พี นี้ก่อนนะครับ กับเกม Dynasty Hero ที่ Server หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เลื่อนให้ดูนี้คือเป็นอัปเดตใหม่เนาะตัวฮั่นตัวใหม่ก็คืออ่าน่าจะเป็นอะไรนะแฮหัวเอียนเนาะอืมตัวฮั่นแฮหัวเอียนนะครับมา เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้การเป็นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับยังพูดลิ้นพันกันแบบแบบแบบติดติดขัดขัดเหมือนเดิมนะครับผมมา อ่า อ่าแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมก็แอบเข้ามาเล่นนะตาม step เดิมเนาะทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้หยกไปนะใช้หยกไปประมาณหกร้อยกว่าหยกเลยเนาะ เปิดหินดิบสาตาทองได้มานะครับเต็มที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เลย มั่นคงนะครับก็คือ เอฟเฟกต์หลังจากปล่อย skill นะครับจะเพิ่มโล่ดูดซับ damage โดยตรงเทียบเท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของการรักษาครั้งนี้และโล่ดูดซับทางอ้อมเทียบเท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการรักษาครั้งนี้เช่นเดียวกันนี่ status พิเศษเนาะบวก เอช พี สี่หมื่นห้าพัน และลด damage อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอ่าก็ถือว่าถึกขึ้นเนาะ อืม นะครับผมส่วนตัวนี้นะก็ผม ได้จัดทีมใหม่นะเอาตัวโกนรอนะมาไว้หน้าสุดเลยเนาะ อ่าเพื่อจะได้ดูว่าพอ skill มาปุ๊บมันเป็นยังไงนะครับผมนี่กิจกรรมใหม่เนาะเออที่เข้ามาอัปเดตอันนี้ง่ายมากเลยนะศึกราชารอบนี้เล่นจะเหมือนคล้ายๆกับ อ่ากิจฮั่นเนาะ เออคล้ายๆกิจฮั่นเนาะ การการเล่นนะผ่านด่านสิบด่านเราจะได้ของมานะอืมส่วนเศษนี้ผมก็ เก็บไว้ตั้งแต่แรกนะสามารถแลก ไอ้เกาะแดงได้แล้วแหละแต่ว่าผมก็ยังไม่แลกนะผมจะเอา อุปกรณ์จิตวิญญาณก่อนนะเพราะว่าปลาย เขาเรียกว่าช่วงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบอะช่วง late late game อะมันพวกนี้คือจำเป็นมากนะ มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์หลายอย่างให้กับเรามากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นให้ดู สัก เกมหนึ่งนะนี่อ่ะเราก็เข้าไปเลือกเห็นไหมอ่าแต่อันนี้คือเขาจะมีแต่ตัวทองเนาะ ตัวทองของเราเนาะที่แดง up ขึ้นทองประจำก๊กแต่ละตัวเราก็เลือกมาเลยนะครับผม อ่าอันนี้ผมเลือกเป็นลิโป้แล้วก็นี่เนาะเอาเป็นหัวโตกับกาเซียงมานะครับผมเป็นทีมพิษลดโทสะเนาะอืม เป็นทีม เอาตรงๆส่วนตัวผมชอบก๊กนี้นะแต่ก็มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เก่งมันจะมีอยู่ตัวเดียวคือลิโป้เลยนะครับผม อืม ซึ่งนานหัวที่เข้ามาอัปเดตใหม่มันก็ โกงเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าเพียงแค่ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันเนาะแถมมียานชีวิตหกด้วยนะอ่านานหัวครับผม อืมมันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะอ่าผมว่าเอาพิษมาเลยนะเอาขี้เดียดอุ้ยทุยไม่ใช่อีเกียดนะครับ เอานี่ลงมาแล้วก็กดไปเลยเริ่มต้นนะครับ อืมเรามาดูกันนะ รู้สึกว่า ตัว ไอ้ที่ผมเห็นนะเตียวหุยอ่ะไอ้ที่ไล่โจมตีมันอ่ะ เพื่อนๆดูนะครับผม stack ไล่โจมตีมันคือแรงมากนะลิโป้เกือบขิดเลยนะเห็นไหมเพื่อนๆอีกนิดเดียวเอง ถือว่าเอาเป็นตัว damage ได้ไหมมันก็ได้นะ แต่ มันจะออกแนวเหมือนถงหยวนอ่ะแต่ถงหยวนมันอมตะกว่าไงเพราะว่า อย่างตัวเตียวหุยมันพอพ้นสอง turn ไปนะตอนบวกสิบสองหลังเป็นผีมันก็ตุยเย่นะครับผม <laughs> นะอ่ะมานี่อย่างเมื่อเช้าที่ผมบอกไปนะว่าผมกด อันนี้ไปนะครับผมนี่งานฉลองนะ อ่าซึ่งหยกที่ผมสะสมมานะเห็นไหมผมกดไปอันนึงตอนนี้เหลืออีกอันนึงไม่กล้ากดนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะกิจเค้กใกล้จะมาเนาะอืมเซิร์ฟหลักก็เหมือนกันนะเซิร์ฟหลักผมเก้าเก้าเก้าผมก็ เตรียมหยกไว้นะอืมหลังจากถลุงไปกิจกิจไอ้นี่มานะกิจฮั่นเอ้ยไม่ใช่กิจฮั่นนะ กิจตัวพิเศษมานะแฮหัวตุ้นจอมมารอะไรนั่นน่ะนะอืม ล่อไปสักสามพันกว่าหยกเลยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บใหม่นะครับนี่หินกวนล่อเห็นไหมนี่ผมได้มานะ กวนลอกำไลหยกฟ้าจื่อซางหยกทิพย์จื่อซางนะแสงดาวอันนี้คือผมอยากได้มากเลยนะ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่า มันจะสุดขนาดไหนนะอืมแต่ไม่เป็นไร เราได้มั่นคงมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมั่นคงจริงไหมเพื่อนๆนะอ่ะ เห็นไหมนี่ผมก็กดมาสิบกว่าอันนะอย่างน้อยได้ทองมาอันนึงได้แดงมาอันนึงก็ถือว่าคุ้มนะสิบกว่าอันอืม นะครับอ่ะต่อไปนะ ส่วนอัน อี พี ถัดไปนะที่ผมจะทำก็จะเป็น อี พี พิเศษเนาะซึ่งกล่าวไว้ต้นคลิปนะว่าเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับอ่า Server เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะอ่าเซิร์ฟหลักของผมเนาะอืมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างเนาะตามจริงผมก็ อ่าได้ถ่ายลงคลิปอ่าถ่ายคลิปไว้ในในโทรศัพท์เนาะตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำคลิปออกมานะทางช่อง YouTube นะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าผมมีเวลาเนาะ ที่จริงอ่ะผมจะทำแต่เมื่อคืนแล้วแหละแต่ผมก็ กลับมาบ้านดึกด้วยนะ เลิกงานเสร็จ ก็ดึกพอสมควรเนาะผมก็เลยอ่า เขาเรียกว่าพักผ่อนก่อนเนาะ อืม เพื่อจะได้ อ่า ไปทำคลิปใน Server เก้าเก้าเก้า เป็น อี พี พิเศษเนาะ อืม เดี๋ยวผมจะทำให้นะ ตัวนี้นะ ไม่เกินวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ อ่า ตามจริงว่าจะทำตั้งแต่เมื่อคืนแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่างานมันเยอะนะครับผม อืม อ่ะ เรามาดูที่เซิร์ฟนี้ต่อนะ อันนี้ก็ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดปลาปูกุ้งไปเนาะ แล้วก็หาของนะ อัพตัวอัพม้านะ อืม หาหยกเม็ดสองเม็ดอัดให้ม้านะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ สิ่งที่ผมจะแลกนะคือหีบหลีจี้โจอี้นะ อืม เพื่อผมทำไมรู้ไหมครับ ผมจะมาอัพอาวุธทองให้กวนรอนะ มันจะได้ฮิวแบบให้แบบทะลุฟ้าทะลุดาวทะลุเดือนไปเลยนะครับผม นี่มาดูนะครับ ผมขาดหลีจี้หกอันเนาะ แล้วก็ขาดโจอี้อีกเจ็ดอันนะครับเพื่อนๆ อ่ะ <coughs> เห็นไหมเพื่อนๆ status โจมตีพอขึ้นเป็นสีทองนะ อัพครึ่งต่อครึ่งเลยนะ จาก สามหมื่นสามพัน เป็น หกหมื่นหกพัน กันนะเพื่อนๆ เออ ไม่ธรรมดานะครับผม อืม นี่เห็นไหม ถ้าใส่ครบเซตด้วยมันก็จะยิ่งฟูไปอีกนะ อ่า อ่ะ มา มันก็นะ ใกล้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ของเราแล้วนะครับผม อืม เราก็ต้องทำตามธรรมเนียมเนาะ อย่างที่ท่านแมวมึนเนาะ ท่านไก่ วี สอง นะ ทำกัน หรือท่านบับเบิ้ลบีชาแนลทำกันนะครับ ก็คือมาตบคนอื่นนะครับผม <laughs> แต่อันนี้น่าจะมาให้คนอื่นตบนะ อ่า ขออนุญาตนะ ท่านมาโคโตะนะครับ มาประลองเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ stat stat ต่อ stat เนาะ ว่า กวนรออันแรกเนาะ ว่าอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง อ่า ขึ้นมานะ มันจะได้โล่ เห็นไหม โล่ดูดซับทั้งหมดเลยเนาะ อืม เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวดูดูเอฟเฟกต์นะ โจที่โจโฉก่อน เดี๋ยวดูนะ อ้าว กดผิดตัว ปะโถ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม นี่ต้องมากดที่ฝั่งเราสิ อืม เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม โล่ดูดซับ damage ทางอ้อม ลด damage คูณสองนะ และโล่ดูดซับ damage นะ อ่า อันนี้คือบวกทุกตัวนะครับผม อ่า ก็คือมันป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าพลังโจมตีเขามันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละ ถ้าให้เห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น damage เขา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันจะลด damage ลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของเขายังตีเราเข้านะ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทั้งหมดไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ อืม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ก็ผมไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ อืม เพราะว่าส่วนใหญ่ damage เขาก็จะ damage จ๋าเลยนะ อืม เห็นไหมดูดซับเพื่อนๆ อ้าวหายไปนะครับผม อันนี้คือโดนตีบินไปนะ มันยังยังไม่ตุยเย่นะครับผม <laughs> แล้วก็ฮิวไปเรื่อยๆนะครับผม อืม เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะสร้าง damage เห็นไหมลดลดไปนะ เสี่ยวเกี้ยวจะตุยแล้วนะอ่า อันนี้เขาก็ตีเรานะ แต่ก็ไม่เข้านะ แต่ถ้าเขา damage หนักจริงๆนะ หรือได้ หินจื่อซางแบบ ได้โจมตีหรือทลายนะ คือเรายกตี้นะครับผม บอกได้เลยนะ อืม อืม แล้วก็ฮิวไปนะครับผม เป็นผมเห็นแล้วผมก็ปวดประสาทแทนนะ <laughs> ถ้ามาเจอทีมแบบนี้นะ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะตุยนะครับผม มา นี่ก็ฮิวไปนะครับ เออ แต่ตอนหัวตัวบวกสิบนะ มันก็จะชุบชีวิตเพื่อนได้หนึ่งตำแหน่งนะ ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามนะครับที่ตายจะชุบได้แค่ครั้งเดียวนะ ในหนึ่งตำแหน่งนะ ใน skill มันเขียนว่าตำแหน่งหน้าสุดนะ ก็คือตัวใดก็ตามที่ตายนะ ตัวหนึ่งนะ อืม แต่ถ้าสมมุติว่าแถวหน้าตายหมดเลยสามตัวนะ ก็จะชุบแค่ตัวแรกนะ ตัวบนสุดที่ตายนะ อืม อย่างเช่นกวนลอ ซุนฮก โจโฉเนี่ยตายพร้อมกันเนี่ย มันจะชุบแค่กวนลอตัวเดียวนะ อืม เออนะครับ เราฮิวไปนะครับ ส่วนเสี่ยวเกี้ยวขาดใจตายไปแล้วครับ โอ้ย ยอมตายดีกว่า มา ความห้าวมันบังเกิดนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตหัวกิวนะ ท่านมูนะ นี่ ขอสักทีนึงเถอะนะครับผม ขออนุญาตเด้อ หัวกิว ไม่ใช่จบคลิปนี้เตะผมออกเด้อ <laughs> หยอกหยอกนะครับ อ่า ขออนุญาตครับ ไปเลย มา ฮองตงนะครับผม อื้อหือ เราจะป้องกัน damage ทางตรงและทางอ้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับ นี่ไปเลยนะครับ อือหือ เออเฮ้ย เอ้า ปะโถ อะไรนี่ อื้อหือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห แพ้ เจ็บใจ เจ็บใจ ไม่เป็นไรนะครับ มา เอ้ย สู้หัวกิวไม่ได้นะครับ อ่ะ มา ลงที่ตะเลืองแล้วกันนะครับผม ไหนตะเลืองนี่ มาตะเลือง ขออนุญาตตะเลืองเด้อ อ่ะ นี่แล้วสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ขอ เพื่อนๆนะครับ ฝากกดถูกใจกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม หมางงเล่นไปเรื่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการ ตีตะเลืองนะ อ่า หรือว่าโดนตะเลืองทุบวะเนี่ย โอเคนะครับ งั้นก็ลาไปด้วยคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ โถแพ้ อุ้ย ปิดคลิปได้น่ารักมากเลยนะ มั่นคง